สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ครับ มาค่ำเลยครับ เพราะว่า ตอนนี้ อุทกภัยนะครับ เข้าแถวบ้านนะครับ ก็ น้ำท่วมกันนะบางส่วนก็ น้ำเข้านะครับ ก็ ต้อง เห็นใจนะครับ เห็นใจทุกคนนะแต่ของผมยัง นิดๆครับปิ่มๆอยู่ครับ <laughs> ครับเดี๋ยววันนี้เราแบ่งปันไม้สวยนะครับค่าจัดส่ง30 บาทนะครับยังเหมือนเดิมครับ แห่งสู้เหมือนเดิมครับนะ ครับก็มีไม้สวยๆนะครับ ไม้แลสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับผมนะครับ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะต้นนี้ ไปเลยนะครับผมนะแม่พันธุ์นะครับผมนะ นี่ก็ทองล้นฟ้านะครับนะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับครับ ครับนี่เป็นออปติมัสนะครับผมนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากออปติมัสกระถางนี้ก่อนเลยนะครับนะฮะ ออปติมัสมีทั้งหมด3กระถางนะคนละหน้ากันเลยนะครับนะครับ กระถางนี้ก็ นะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับกระถาง8นะครับออปติมัสนะครับมี3กระถางนะครับเลือกหน้าดูนะครับนะฮะชื่นชอบแบบไหนนะครับ ออปติมัสนะครับกระถางนี้ก็ 1,500 บาทนะครับกระถางนี้ก็ 1,500 บาทนะครับผมนะครับตัวนี้น่าฉ่ำเลยนะครับ น่าฉ่ำมากเลยนะครับผมนะครับกระถาง8นะครับลูกค้านะครับ 1,500 บาทเป็นหน้าใหม่ๆนะครับเป็นราคาที่แบบ สวยสดงดงามนะครับผมนะฮะสมราคาอยู่ครับไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ถูกเกินไปนะครับกระถางนี้ก็ 1,950 นะครับอ่ะศิลาหน้าม่วงกระถาง8นะครับผม 1,950 บาทนะครับศิลาหน้าม่วงนะครับนะฮะไม่ใช่แผงสอนนะเป็นหน้าม่วงครับผมนะครับแผงสอนก็จะแค่ละไม้ครับผมนะครับ คล้ายๆครับ นะฮะต่อมาก็ กระถางนี้นะครับผมนะครับ นี่ก็ เพิ่งจะฟื้นตัวนะครับนะฮะยังไม่ปล่อยแล้วกันนะครับ กระถางนี้เป็นเกสรพรหมลินนะครับแม่พันธุ์นะครับ 1,500 บาทนะครับน้องอยู่ในกระถาง8นะครับผมนะครับกระถาง8นะครับ 1,500 บาทเกสรพรหมลินนะครับผม กระดูกแดงแป๊ดเลยนะครับ หน้าเจน3นะครับผมนะครับ ไม่รู้เจน2อยู่ไหนแต่ตอนนี้เจน3 <laughs> หยอกหยอกครับผมนะครับซันเซตสกายนะครับ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาทซันเซตสกาย ตัวหน้าม่วงนะครับผมนะฮะหน้าม่วงหน้าเข้มนะครับผมนะครับซันเซตสกายนะครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับใกล้นะ อีกนิดเดียวนะครับผมนะครับอีกวันสองวันทำจำนวนได้เลยนะครับ10 กว่าชิ้นนะครับผมนะฮะว่าไปนู่นนะครับ ซันเซตสกายนะครับ 1,500 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นปัดธรรมราชนะครับผมนะครับ350 บาทนะครับเป็นไม้แรงอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะครับที่ ราคาสูงกว่าเพชรบูรณ์นะครับผมนะครับก็ไม่รู้สูงได้ไง
ไฟดับนะ
นะครับ
ตัวเองนะ
นะ ต่อมาก็ กำลังจะไลฟ์เนาะแม่บานบอกไฟดับตายแล้วกี่รถเลยนะ ครับครับอ๋อติดแล้ว <laughs> อุปสรรคนะครับผมนะฮะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ เทวาอภิรักษ์นะครับผมนะครับ850 บาทนะครับผม850 บาทเทวาอภิรักษ์นะครับหลอดใหม่มานะครับด่างขี้แตกขี้แตนเลยครับ ครับผมนะครับผมนะฮะ850 บาทกระถาง6นะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นแสงจันทร์นะครับผมนะครับ 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาทนะครับแสงจันทร์นะครับเหลือต้นเดียวครับผม ผู้ใหญ่ใจดีรับน้องไปอีกต้นนะอันนี้เป็นเจ้าชาย รัตติการนะครับผมเจ้าชายรัตติการนะครับแยกหน่อนะครับผมนะฮะเจ้าชายรัตติการแยกหน่อนะครับแบ่งอยู่ที่290 บาทนะครับผมนะครับ290 บาทนะครับ นี่ก็สอนพันนารายนะครับไม้ใหม่กิ๊กกิ้งเลยนะครับผมนะครับสอนพันนารายนะครับ แบ่งอยู่ที่950 บาทกระถาง8นะครับผมนะฮะเป็นหน่อครับผม เป็นหน่อไม้ของหมอหนึ่งนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น ไผ่สีสุกนะครับผมนะครับ350 บาทนะครับผมนะครับ350 บาทนะครับไผ่สีสุกกระถาง6นะครับ เจ้าขานนะครับผมเจ้าขานแยกหน่อนะครับ250 บาทนะครับผมครับอยู่นี่ต้นนะครับผมเจ้าขานแยกหน่อนะครับ250 บาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมนะครับ250 บาทนะครับบางเกิดเกล้านะครับ250 บาทนะครับ ต่อมาก็ ครับกระถางนี้นะ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ น้องมีนามว่า รีวายนะครับผมรีวายนะครับ เป็นชื่อลอยนะครับผมรีวายนะครับผมนะครับ รีวายนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับรีวายนะครับผมนะครับ มันจะไม่ปล่อยปล่อยพร้อมหน่อนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผมพร้อมหน่อนะฮะ ครับกระถางนี้350 บาทนะครับ นะฮะเป็นบอลใบไผ่นะครับผมนะฮะเป็นบอลใบไผ่ไผ่ด่างนะครับผมนะครับ350 บาทนะครับผมนะฮะ พร้อมหน่อเลย นะครับผมหน่อมาครับผมนะครับ350 บาทนะครับผม เดี๋ยวมาทางนี้บ้างนะครับ กระถางนี้เป็น เงาจันทร์นะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมนะครับ เงาจันทร์กระถางนี้นะครับ200 บาทนะครับผมนะครับกระถาง4นะฮะว่างั้น นะ กระถาง5ก็250นะครับผมนะครับ ต่อมาก็ทองล้นฟ้านะครับผม150 บาททองล้นฟ้าไม้ของกบบอลสีนะครับผมนะครับน้องชายสุดที่รักเลยนะครับผมครับ กบบอลสีนะครับบ้านอยู่ข้างกันนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นหอคำหลวงนะครับผมนะครับหอคำหลวงหน้าจึ้งๆนะครับผมกระถาง5นะครับผมนะครับ200 บาทนะครับผมนะครับทองสยามนะครับตัวนี้สวยจังเลย นะ ผมว่าเขากึ่งแผงเนาะลูกค้ากึ่งแผง นะครับทองสยาม200 บาทนะครับผมนะครับ มณีล้อมเพชรกระถางนี้นะครับผมนะครับกระถาง5นะครับผม50 บาทนะครับผมมี2กระถางนะครับ50 บาทนะครับหลอดใหม่มาแล้วนะ กระถางละ50 บาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดหลวงตานะครับผมนะครับไม้เมล็ดหลวงตานะฮะ ไม้เมล็ดหลวงตานะครับผมนะครับกระถางนี้250 บาทนะครับผม250 บาท นะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับหลอดใหม่มาอย่างนี้นะครับผมนะครับ นะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่250 บาทไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ กระถางนี้นะครับกระถางนี้เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ หลอดใหม่เข้ากลางนะ สวยจังเลยนะครับหน้าไปตั้งชื่อนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดจะด่างหลายสีอยู่นะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาท เดี๋ยวคุณลูกค้า พอเอฟไปนะครับ ไปลื้อดูหัวนะครับหัวเหรียญ10นะกระถางนี้ ผมจำได้แล้ว <laughs> แล้วก็ปล่อยแล้วด้วยจริงๆผมควรจะเอามีดลงนะกระถางนี้นะแต่หน้าไม้แบบนี้นะครับ250 บาท กิ้วเลย <laughs> ครับอันนี้ก็ เป็นไม้ใหม่นะครับ ผมซื้อแม่มาอย่างแพงเลยนะกระถางนี้นะครับผมนะครับ ดูนะฮะ ซื้อแม่มา1,500นะครับ แล้วผมก็หาแม่ไม่เจอ แล้วก็ไม่รู้ชิ้นผัก ไปไหนหมด10 กว่าชิ้นนะครับอ่ะ แล้วเพิ่งเจอเขานะครับผมนะครับเพราะว่าเขาเม็ดไม่เหมือนปีศาจแดงนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะ แบ่งอยู่ที่500 บาทนะครับผม500 บาทผมหาไม่เจอเลย น่าจะได้ต้นเดียวหรือเปล่าครับ นะ ดูนะครับผมนะครับ500 บาทนะครับไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องตามหาแม่นะครับไม่เจอ จักไปใส่ โวเคโนนะครับผมโวเคโน กระถาง5นะครับ100 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมกระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ 80 บาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับอันนี้หัวใหญ่อยู่นะฮะผมแยกหน่อมาแล้ว ต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับใบช้ำน้ำนะครับผมนี่แหละฮะ ปัญหาบางทีไม่ค่อยจบนะครับดูนะดูเนื้อด่างนะครับผมนะฮะ เอาที่รับได้นะลูกค้าเอาที่รับได้แล้วดูไม้เมล็ดที่สวนนะครับนะฮะ หวานนะหวานออกอมทองนะครับผมนะครับชมพูอมทองนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ด หูชิดนะครับผมหูชิดนะฮะ แล้วเป็นทรงคอมแพคนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผม250 บาทนะฮะไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดชิ้นผ่าลูกค้าโอ้ผมลืมบอกไปเดี๋ยวจะบอกว่า อัษฎาวุธไม้เมล็ดของคุณน่ะทำไมมีชิ้นผ่า <laughs> นะ เคยโดนเหมือนกัน <laughs> นะครับ ฟ้าร้องเลย <laughs> คือตอบลูกค้าไม่ถูกเราไปบอกไม้เมล็ด คือไม้เมล็ดอะแต่เป็นชิ้นผ่านะครับที่รับได้นะครับผมนะครับ นี่หลอดใหม่นะครับผมนะครับ หลอดใหม่นะครับ แต่เนี้ยน้ำซ้ำเอ้ยซ้ำน้ำขอโทษที ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับแม่พันธุ์นะครับผม แบ่งอยู่ที่800 บาทนะครับผม800 บาทนะฮะ ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับ เพราะว่าน้องอยู่ในกระถาง ถัง9นะครับผม โอ้ย8 ครึ่งนะครับ8 ครึ่งหากระถางไม่เจอเลยงงหน่อย นะครับ800 บาทนะครับผมนะฮะ กระถางนี้เป็น อุกาบาตนะครับผมหลายคนนะอุกาบาตบางครั้งอะอุกาบาตไม่ค่อยด่างไม่ค่อยป้ายนะครับแต่ผมซื้อแม่ที่ป้ายมานะครับผมนะครับ ผมมีหน่อให้นะลูกค้ามีหน่อให้นะครับผมนะครับ มีหน่อให้นะฮะ เอาที่รับได้นะผมแบ่งหน่อเดียวเพราะมันได้หน่อเดียวนะครับ หน่อนี้นะอุกาบาตนะครับผมเป็นไม้แล ก็กลางใหม่กลางเก่านะครับผมนะครับหน่อนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับ อ๋อนี่ครับ350 บาทนะครับผม350 บาทนี่คือผีตาโขนนะครับผมผีตาโขนนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ด ใหญ่แล้วน่าจะได้ทำจำนวนแล้วนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่800นะครับผม800 บาทนะครับผมนี่หลอดใหม่ลูกค้าหลอดใหม่ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดอัษฎาวุธ ไม่ค่อยมีไม้มีชื่อเหรอ ก็มีครับผมนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางไม้เมล็ดเพราะ มันมีการพัฒนาแล้วเขาส่วนใหญ่เจอก็เอาไปจดซื้อกันนะครับผมนะครับไม่ต้องทำให้เหนื่อยนะครับนะ ดูนะครับอันนี้หลอดใหม่เนาะหลอดใหม่เธอยัง แบบ ยังไม่เบ่งบานเท่าไหร่นะ ดูก้านกระดูกนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ และจะน้องกระถางนี้จะหลายสีหน่อยนะครับ นะ อ๋อจะเริ่มต้นจากเนาะ ไม้กำลังพุ่งนะครับผม พูดจาก็อึกอัก ไม่ได้กินกาแฟ คือ แม่บ้านบอกอย่าไปกินเยอะนะครับ ก็กินเยอะแล้ว หัวใจสั่นนะครับแล้วก็ คุยติดอ่าง <laughs> แต่ไม่ได้กินปุ๊บจะติดอ่างเหมือนกันฮะลิ้นแข็งเลยนะ ถางนี้นะครับผมนะครับ เอาไป450บาทนะครับผมนะครับใครไวใครได้นะครับใครไม่ไวก็ ไม่ได้ <laughs> ฟอร์มใหญ่ๆเนาะ450บาทนะหนักไปทางอึ่งเนาะแต่ถ้าอึ่งอย่างนี้นะอึ่งอย่างนี้นะต่างชาติแบบ เท่าไหร่ก็ไม่อั้นนะครับผมนะครับสู้ยิบตาไม้แบบต่างชาติชอบไม้แบบนี้นะครับนะ เคยติดต่อมาเหมือนกันนะครับผมแต่จำนวนผมไม่มีนะครับ ก็เลยไม่ได้กันนะครับผมบอกว่าจะเอารถไอ้พวกเทรลเลอร์เข้าบอกสวนมันเล็กไปนะครับก็เลยตกลงกันไม่ได้ครับสวนผม ว่าไปนู่น เอ้า กระถางนี้นะลูกค้ากระถางนี้ก็ ตีใหญ่ ตีใหญ่เป็นตับเสือนะครับผมนะครับไม่ใช่ตับตำรวจนะครับผมตับเสือ ไม้ไม่รู้ว่า ออกมานานยังเอาหน่อเข้าไปลูกค้า ตีใหญ่นะครับผมนะครับตีใหญ่ นะแบ่งอยู่ที่450บาท อันนี้หน่อนะ ตีใหญ่จะ น่าจะ ไม่ค่อยสูงเนาะเป็นไม้นะครับผม เหลืออยู่ต้นเดียวหน่อนะครับผมแบ่งให้450บาทตีใหญ่ๆนะครับผมนะครับ อันนี้แม่เขา เผอิญว่าแม่เนี่ย ผมจะต้องทำมีดสองนะครับผม ก็ แม่เขาก็ ตอนที่ผ่าไปก็ตอนนี้ก็สี่เดือนแล้ว นะ เนาะเวลาโดนมีดอ่ะเธอจะเปิดแบบขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมนี่ก็ กระถางนี้ก็เป็นเหนือเมฆนะครับผม นะไอจะแบ่งก็แบ่งไม่ได้นะดอกเธอมานะครับเดี๋ยวต้องล่อต่อนะครับผมนะครับเหนือเมฆ นะจริงๆเหนือเมฆควรจะเป็น น่าจะเป็นชื่อ รีวายมากกว่านะครับผมนะฮะแต่ก็ตั้งชื่อเหนือเมฆไปแล้วเพราะเธอไปเป็นคู่ฝากของเหนือดวงนะครับผม ใครจะเอาก็สกิดติดตลอดนะครับผมนะครับผสมดอกได้เลยนะครับผมนะฮะ เนาะ ไม่รู้จะเหลือง แต่กระดูกสวยอะตัวนี้นะครับผมไม้ก็ เนาะ น่าทำอยู่ครับผมนะ เอา15 นาทีแล้วเหรอ ว้าวเพลินเลย ครับมีชิ้นผ่านะแต่นี่เป็นหน่อลูกค้าหน่อผมก็ขายนะเนี่ยไม้เมล็ดนะครับผมนะ หน้าอย่างก็แบบ เนาะ ไม่รู้เหมือนกัน จะขายซันชายก็ยังเล็กอยู่เนาะ2 ใบเทพจัดเลยนะ ติดนิดเดียวเผือกเลย ถ้าไม่ติดนิดนี่เผือกแน่ๆ ดูดิ ซันชายชิ้นเขี้ยว โอ้โห ไม่ใช่ซันชายเดย์นะลูกค้าเป็นซันชายนะครับผม นะฮะ แล้วไปผ่าปนกับกาข้าพริก ขึ้นมานี่แบบงงตึ๊บเลย เอานี่1 ใบ 1 หลอดซันชาย ลองลุ้นดูไหมครับ ซันชายนะครับผม1 ใบ 1 หลอดนะครับ150 บาทนะครับผมซันชาย1 ใบ 1 หลอดนะครับผมแม่โคตรสวยนะครับผมนะครับ แม่ของซันชายผมนะฮะ แต่ไม่ใช่ซันชายเดย์นะเนี่ยพอผ่าปุ๊บมีแผงนะซันชาย แต่ก็ยังไม่ป้ายเธอเลยต้องจอดอ้าว ทองล้นฟ้านะครับผมนะครับทองล้นฟ้า เสียกบเขาให้ขายอยู่ที่150 บาทเนาะ ผมแอบกระซิบแล้วกันกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาททองล้นฟ้า100 บาทหน้าเทพเลยนะครับผมนะครับทองล้นฟ้านะครับ เอา ไหนๆก็ไหนๆละกาข้าพริกชิ้นเขี้ยวนะครับผมชิ้นเขี้ยวก็เหมือนหน่อเนาะ เอาไป100 บาทนะครับผมกาข้าพริกนะกาข้าพริก เดี๋ยวเห็นแม่ผมนะโอ้โหด่าง กาข้าพริก เพชรจอมทองนะครับผมนะครับเพชรจอมทองกระถาง6นะครับ แบ่งอยู่90 บาทนะครับเพชรจอมทองนะครับ ดารานพรัตน์นะครับผมดารานพรัตน์ นะฮะ40 บาทนะลูกค้า ดารานพรัตน์40 บาทนะครับผมโหนี่ เธอไม่ได้ป้ายเขียวธรรมดานะออกเหลืองทองๆหน่อยๆนะ40 บาทนะครับผมนะครับ ดารานพรัตน์นะครับนะฮะ40 บาทนะครับผมใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะ40 บาทนะครับผม เทพสายลุงหน้าแดงนะครับผมนะครับเทพสายลุงหน้าแดง40 บาทเหมือนกันนะครับผม40 บาทนะฮะ งงไปทางไหน งง เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่าครับ อ้าวณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์นะครับ40 บาทนะครับตัวนี้หน้าเทพเลยนะครับกระถางนี้นะครับผมเป็น ที่วาราตีนะครับผมเป็นไม้ของ เสียแบงค์นะครับผมนะครับที่วาราตีเจ้าของเอ้ยไม่ใช่เจ้าของ เขาเรียกว่า ผู้ผสมคืออาจารย์ปอนะครับที่วาราตีเป็นไม้ปราบเซียนเหมือนกันนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับ80 บาทต่อมาที่วาราตีจะคล้ายๆกับ อะไรนะ ซับพูนผลอันนี้ซับพูนผลลูกค้า ซับพูนผลก็80 บาทนะลูกค้านะครับผมเอา มาให้เบิ่งนะครับว่าเดี๋ยวจะงงหน่อยนะครับ ที่วาราตีจะใบป้อมกว่านะครับผมนะครับ อันนี้ซับพูนผลหน้าเทพ80 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับผมนะเมืองนนท์นะครับผม40 บาทนะครับผม40 บาทนะ เมืองนนท์นะครับ เอ้าทองล้นฟ้านะครับทองล้นฟ้า กระถางนี้ขอ150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับทองล้นฟ้านะ ว้าว ตัวนี้หน้าเทพนะเราบอกให้ดูดิ เจ้าของยังผ่าสู้ผมไม่ได้เลยนะ น้องกบบอลสีนะครับ ต่อมาเป็น มณีเมืองเพชรนะครับผมนะครับมณีเมืองเพชรนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นชิ้นผ่านะลูกค้ามณีเมืองเพชรนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมมณีเมืองเพชรเป็นไม้ที่รอการตั้งชื่ออยู่นะครับผมนะครับ กระถางนี้ไม่แน่ใจนะลูกค้าเอาแบบไม่แน่ใจนะครับผม150 บาท ถ้าเป็นปีฉลูก็ฮานาก้าเลยนะครับผมนะครับ ผมขายในนาม ปีชวดแล้วกันนะครับผมนะครับอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้า150 บาทนะครับผม150 บาท ศิลาหุ้มทองนะครับอันนี้หน้าอันนี้หน้าตรงปกนะครับหน้าจดทะเบียนแต่ตัวนี้เป็นตัวแผงนะครับผมนะครับเป็นตัวด่างนะครับผม เป็นหน้าจดทะเบียนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไม้หัวใหญ่นะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ ดารานพรัตน์นะครับผมนะฮะกระถางนี้ก็40 บาทนะครับผม40 บาทนะครับผมกระถางละ40 บาท เทพสายลุงหน้าแดงนะครับผมนะครับ40 บาทนะครับผม กระถางนี้ไม้เมล็ดนะครับเป็นชิ้นผ่าไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับ150 บาทนะครับผม เมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเมืองเกาะเกร็ด40 บาทนะครับผมเมืองเกาะเกร็ด40 บาทนะครับผมนะฮะเมืองเกาะเกร็ด40 บาท กระถางนี้เป็นไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่คือ นางเลื่อมลาวันเป็นเมียของชาละวันนะครับผมนะฮะ ตับอะไรเนาะ วรรณคดีเรานะครับผมนะฮะ นางเลื่อมลาวันนะครับผมแบ่งอยู่ที่450 บาทนะครับผมนะฮะอันนี้ทับทิมทองนะครับผมทับทิมทองก็จะหายากหน่อยนะครับผมนะฮะทับทิมทอง2ใบ1หลอดนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่40 บาทนะครับผมทับทิมทองนะครับผม อันนี้ทองล้นฟ้านะครับผมเอาที่รับได้นะเอาที่รับได้หน้าเทพจัดนะครับผม หลอดใหม่ไอ้หลอดล่าสุดเขาจะเผือกและหลอดใหม่มา นะก็มีความเขียวนะครับอันนี้ผมจัดโปรให้นะ100 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้ทองล้นฟ้าเหมือนกันนะครับปล่อยของน้องกบวันนี้รัวๆเลย100 บาทนะครับผมทองล้นฟ้าหน้าเทพๆนะครับผมนะครับ แม่ก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ดารานพรัตน์นะครับผม40 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมหลอดใหม่มาฮับเครื่องเลยนะครับผมหลอดใหม่มาฮับเครื่องนะครับ80 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นเวทมรกตนะครับผม เวทมรกตนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม เวทมรกตนะครับ50 บาทนะครับผมเวทมรกตนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับอย่าไปคิดว่าน้องคือสุดรักนะครับผม ผมก็ทำไม้เมล็ดนะลูกค้าแต่เธออาจจะไปเหมือนนะครับผมนะครับผสมกับเกาะเกร็ดด้วยนะครับผมนะครับ แต่ก็ไม่กล้าขายเป็นเกาะเกร็ดเพราะเธอคือไม้เมล็ดและแต่เป็นชิ้นผ่านะครับผมแบ่งกระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่50 บาทนะครับผม50 บาทนะครับ ต่อมาก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นลูกของศิลาหุ้มทองนะครับผม ลูกของศิลาหุ้มทองกับยอดมงกุฎนะลูกค้าศิลาหุ้มทองกับยอดมงกุฎนะครับผมนะฮะ ก็ เนาะ เอายังไงดีเอาราคาเท่าไหร่ดีหลอดใหม่มาเหลืองเต็มดุมเลยนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับเอาไปขึ้นกระถาง8ได้เลยนะครับผม กระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับบอนใบหอกนะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่500 บาทนะครับผม500 บาทนะเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดใบหอกนะครับผม <coughs> เป็นลูกของกุมภกันนะครับผมนะครับผสมกับบอนด่างนะครับผม ผสมกับบอนด่างนะฮะลูกกุมภกันนะครับผม นะฮะ กระถางนี้นะครับ แม่อุ้มฝักเขาเป็นกุมภกันนะครับผมนะครับแต่เม็ดนั่นนะจะมาทาง ไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นหน้าหนาวที่ผ่านมาป้ายแหลกลานเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ได้เธอมานะครับผมนะครับว้าซานเดนะครับผมโอ้เธอฮาร์ปเครื่องนะดุดันนะครับผมนะฮะ เป็นหอกหน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับ500ถ้วนแล้วกันนะครับ ค่าฝีมืออ่ะกระถางนี้ไม้เมล็ดใบกลมและก้านแข็งๆนะครับผมนะฮะเป็นหน่อลูกค้าแบ่งอยู่150 บาทนะครับกระถางนี้ก็หน่อนะครับผมใบเดียวอ่ะ150 บาทใบกลมนะครับผมนี่พันเดียวกันนะลูกค้านะครับผม ก็เห็นว่า อันนี้เป็นหน่อใหญ่แล้วมันมีชิ้นเขี้ยวติดไปอัษฎาวุฒิเลยเอา150 บาทเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับลุ้นดูนะครับกระถางละ150 บาทเป็นหน่อนะครับ ไก่พระนเรศวรกระถาง4นะครับผมนะครับไก่พระนเรศวรกระถาง4นะครับเป็นบอนใบไผ่นะครับผมนะครับ หมายถึงว่าทำไมเรียกใบไผ่สะโพกเขาไม่ได้เปิดกว้างนะครับผมนะครับบอนใบไผ่นะครับผมนะครับยังเรียกใบไผ่ได้นะครับเป็นไผ่ด่างนะครับโคตรสวยนะครับผมหลายสีมากเลยนะครับผมไก่พระนเรศวรนะครับ100 บาทนะครับผมนะครับดูดิฮะแต่ละต้นเก่งไม่เท่ากันนะครับผมเป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะครับผมมีทั้งหมด4หน่อนะครับผมมีทั้งหมด4หน่อนะไก่พระนเรศวร 100 บาทนะครับผมดูนะกำลังเก่งเลยนะ100 บาทไก่พระนเรศวรนะครับ100 บาทนะครับผม ไม่ผิดหวังนะครับผมเสื้ออัษฎาวุธนะครับผมไก่พระนเรศวรหน่อละ100 บาทนะครับผมโคตรสวยโตขึ้นนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยครับ อันนี้ตัวอย่างตอนโตๆนะครับผมนะครับ ไม่ได้ตัวอย่างละขายเบิดแต่วันนี้ตัวโตๆนะครับผมนะมณีเมืองเพชรนะครับผมมณีเมืองเพชรเป็นหอกที่ผมอ่ะกำลังจะ ว่าวอยู่กำลังจะ จดชื่อนะจำนวนก็ออกได้พอสมควรนะครับเดี๋ยวแบ่งให้ไปแบ่งกันถือนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะลงแบบเข้าสวนใหญ่ๆให้เขาให้ช่วยโพสนะครับผมนะฮะดูนะครับอีกตอนโตเต็มฟอร์มนะครับมันเล่นหลายสีครับแล้วมีเม็ดสีแล้ว นะ มีเม็ดสีนะครับผมนะฮะโคตรสวยนะครับผมนะครับหน่อนี้แบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทยูนะอัษฎาวุธขายไม้แพงไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถือร่วมกันนะครับ อันนี้เอา300นะ อันนี้เอา300นะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดว่าดังเปี้ยงก็รู้เรื่องนะครับผมอ่ะ อันนี้ชิ้นผ่าเนาะเป็นชิ้นผ่าที่ดูดิชิ้นผ่าโคตรแรงดูดิดูใบล่าสุด มณีเมืองเพชรนะครับผมนะแต่ละต้นนะครับผมนะ อันนี้เอาไป150นะครับผม150 บาทมณีเมืองเพชรนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ ฝนใกล้มาอีกแล้วนะครับผมนะครับสงสัยขึ้นถึงบ้านผมแน่เลยนะครับ โอ้โห เนาะ 1,950 บาท อันนี้เป็นแม่ของ ทองล้นฟ้านะครับอาจจะเหลือใบเดียวแต่โคตรเท่เลยนะครับผมทองล้นฟ้านะฮะ นี่อัปเดตให้พี่เอดูนะครับผมนะครับไปเดี๋ยวจะแพ็คให้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับอ่ะปล่อยต้นนึงนี่ต้นนี้นะฮะ ต้นนี้คือ ก็ ดาราแผงนะ700 บาทนะครับผมดาราแผงนะครับผม จะแบ่งต้นนี้ ยังไม่แบ่งครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอลสียังมีความสุขนะครับฝนมาแล้วครับผมครับสวัสดีนะครับ